กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมในช่อง Final Gameplay ผมชื่อเกมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเข้า GoogleMeet นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ พิมพ์ไปว่า Meet นะครับ อยู่มันจะอยู่บรรทัดแรกของหน้าเว็บนะครับ กดไปนะครับ อ่า มันก็จะบอกว่าให้เรา ให้เราเข้าการประชุมใหม่หรือป้อนรหัสนะครับ อ่า ผมได้รหัสมาจากคุณครูนะครับ ผ่านทาง Facebook ผมก็เข้า Facebook นะครับ แล้วก็ไปเอารหัสมา นี่นะครับ ผมได้รหัสมา ผมก็จะ Copy นะครับ แล้วก็มาที่ GoogleMeet แล้วก็วางนะครับ พอเราได้รหัสมาแล้วก็กดเข้าร่วมนะครับ กดเข้าร่วม มันก็จะขึ้นหน้ารอเข้านะครับ ขั้นตอนแรกเราก็กดปิดไมค์ ปิดไมค์ไป พอเรากดปิดไมค์เราก็เปิดกล้องให้ครูเห็นนะครับ พอเราเปิดแล้ว ตอนแรกนะครับ มันจะเป็นพื้นหลังเปล่าๆ ไม่มีอะไร หรือถ้าเราอยากใส่พื้นหลังนะครับ สวยๆ เรากดที่มุมขวาล่างนี่ครับ ตรงรูปตรงวิดีโอของเรา แล้วก็ไปหาพื้นหลังสวยๆของเรานะครับ สมมติผมอยากได้รูปนี้ ผมพอใจกับรูปนี้นะครับ ต่อไปเราก็ขอเข้าร่วมนะครับ ขออนุญาตเข้าร่วม กดเข้าไปนะครับ อันนี้กำลังรอคุณครูนะครับ อ่า เข้ามาแล้ว รูปของเราครับ อ่า หน้าจอของเราก็จะอยู่บนขวาของเว็บนะครับ บนนี้ แล้วก็เราก็จะพร้อมเรียนกับครูได้เลยครับ มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ ถ้าสงสัยนะครับ สามารถทัก Facebook ส่วนตัวของผมมาได้เลยนะครับ Facebook ผมตามนี้เลยนะครับ เอาละครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ